สวัสดีครับนักเรียนครับอ่าก็วันนี้ครูจะมาเสนอตัวอย่างที่สอง นะครับในเรื่องของการหาค่าความเค้นดัดในคาน รูปทรงต่างๆนะครับ ตัวอย่างที่สองวันนี้อ่าก็จะ สอนนักเรียนหาในเรื่องของความเค้นดัดในคานที่เป็นรูป พื้นที่หน้าตัดที่เป็นรูปวงกลมนะครับ อ่าจากตัวอย่างรูปจากตัวอย่างนะครับคานยื่น อ่าเป็นคานแบบ cantilever beam เนี่ยครับ มีความยาวทั้งหมดสองเมตรนะครับมีความยาวทั้งหมดสองเมตรรับน้ำหนักแบบ กระจายสม่ำเสมอ เท่ากับ W กิโลนิวตันต่อเมตร ตลอดทั้งคานเลย นะครับ W กิโลนิวตันต่อเมตรแต่ยังไม่รู้ ว่า W มีค่าเท่าไหร่ นะครับ ตลอดทั้งคานเนี่ยเป็นรูปทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสามสิบห้ามิล ถ้าคานทำด้วยเหล็กที่มีค่าความเค้น ที่ยอมให้ไม่เกิน แปดสิบ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรก็คือความเค้นสูงสุดในคานที่ก็ยอมให้เกิดได้ เท่ากับแปดสิบกิโลนิวตัน เอฟขอโทษแปดสิบนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร เขาให้หาน้ำหนักของ W ที่จะทำให้ความเค้นของคานเนี่ยไม่เกินแปดสิบนิวตัน ต่อมิลลิเมตรอ่ะมาดูกันว่า ทำยังไงหายังไง นะครับวิธีการ โมเมนต์ max เนี่ย เท่ากับ ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนสอง นะครับ ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนสอง นะครับ ดับเบิลยู แอล ส่วนสองก็คือหาอ่าคือความเค้นที่เกิดขึ้น นะครับคูณกับระยะทางก็เป็นโมเมนต์ ระยะทางก็คือระยะทางทั้งหมดเนี่ย โมเมนต์กรณีรูปนี้ โมเมนต์ max จะขึ้นที่ จุด ปลายสุดนะครับปลายสุดนะ โมเมนต์ max เพราะฉะนั้น โมเมนต์ max เท่ากับ ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนสอง นะครับ L เนี่ยมีค่าเท่ากับสองก็เราก็แทนค่าเลยนะครับ อ่าสองกำลังสองนะครับ อ่าหารด้วยสอง เพราะฉะนั้น โมเมนต์ max เท่ากับ สอง W กิโลนิวตันเมตร ยังไม่รู้ว่า W มีค่าเท่าไหร่ รู้แต่ว่า โมเมนต์ max เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง W กิโลนิวตันเมตร ค่า I I ของรูปวงกลมก็คือ พาย d กำลังสี่เอ้ยกำลังสองส่วนหกสิบสี่ เนี่ยพาย d กำลังสองส่วนหกสิบสี่ นะครับ แต่ขอโทษ เท่ากับพาย d กำลังสี่ส่วนหกสิบสี่นะอ่า ขออนุญาตแก้นิดหนึ่งพาย d กำลัง สี่ส่วนหกสิบสี่ ตรงเนี้ยผิดนะครับต้องเป็นสี่นะ เลขสี่ สูตรสูตร นะครับแต่ว่าตอนคำนวณคำนวณถูก พาย d กำลังสี่ส่วนหกสิบสี่ นะครับ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ สามสิบห้ามิล นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับสามสิบห้ามิล แสดงว่า diameter คำนวณผิดนะนักเรียน อ่า diameter เนี่ยต้องเป็น สามสิบนะ อ่า สามสิบห้า ก็ต้องเป็น สามจุดห้า สามสิบห้ามิล นะครับ diameter เท่ากับสามสิบห้ามิลต้อง อันนี้ผิดนะเป็นสามสิบห้านักเรียนลองคำนวณใหม่ นะครับ เป็นสามสิบห้านะ อ่าสามสิบห้ากำลังสี่ส่วนหกสิบสี่อันตัวเลขนี้น่า น่าจะไม่ใช่ละ นะครับ อ่าแล้วก็ อ่า C ที่มีค่าเท่ากับสามสิบห้าส่วนสองก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า เอาไป อ่าเรารู้ว่า stress อ่า stress max ก็คือความเค้นสูงสุดเนี่ยเท่ากับแปดสิบนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นจากสูตร อ่า stress max เท่ากับ เอ็ม ซี ส่วนด้วย I ก็คือแทนค่าเลยแปดสิบ คูณด้วย นะครับ C M คูณด้วย M สอง W คูณสิบกำลังหก คูณด้วย อ่า C สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อ่า สิบเจ็ดจุดห้า หารด้วย นะหารด้วยค่า I นะหารด้วยค่า I เสร็จเรียบร้อย นะนักเรียนก็จะได้ ค่า W ออกมา โดยการย้ายข้าง นะครับก็คือ ย้ายข้างเอา W มาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ นะ ก็ W ก็มีค่าเท่ากับ อ่า stress คูณด้วย I หารด้วย M คูณด้วย C นะครับ stress คือความเค้นคูณด้วย I นะครับคูณด้วยค่า I หารด้วย M ค่า M อ่า M ก็เหลือสองคูณสิบกำลังหกเพราะ W ย้ายมานี่แล้ว อ่า คูณด้วย C นะครับ อันได้ อ่า แรงออกมา หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสามหก นิวตัน ต่อเมตร นะนิวตันต่อเมตร นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับการหาความเค้น นะ ของ อ่า ความเค้นหรือหา น้ำหนัก จาก พื้นที่หน้าตัดของคานที่มันเป็นรูปวงกลม ก็มาจากการหาความเค้นดัดในคานแต่ว่า ในที่นี้กรณีนี้เรา ไม่รู้ ในเรื่องของน้ำหนักที่มากระทำแต่เรารู้ความเค้นสูงสุด นะครับก็จะย้อนหากลับไปหาน้ำหนัก ของ อ่าของคานได้นะครับก็นักเรียนลองไปทำดูนะครับลองไปคิดดูตามตัวอย่างนะครับ อ่าลองไปตรวจสอบดูว่าว่า อ่า ไอ้ที่ครูแก้ไขไว้เนี่ยนะครับคำนวณออกมาแล้วได้ตัวเลขตามนี้ไหมนะครับ อ่าก็ลองซ้อมทำดูนะครับถ้า ทำได้โดยที่ไม่ต้องดูตัวอย่างนะครับ อ่าก็แสดงว่านักเรียน จะสามารถคำนวณหา นะครับความเค้นดัดในคานได้ นะครับสวัสดีครับ